ครับท่านผู้ชมด้วยโอ้โหบรรยากาศแบบนี้ก็นึกว่าที่เอ่อที่ไหนนะที่มันเป็นแบบ ฝรั่งอะฝรั่ง เอ่อที่อังกฤษ English เอ่อ English English นี่ ใบไม้ร่วงเต็มเลย คือช่วงนี้มันก็ฝนตกบ่อยนั้นก็ใบไม้ร่วงเต็มเลยไม่รู้นะฝนตกบ่อยแล้วแถมใบไม้ร่วงเต็มเลยด้วยนะครับ อืมตามนั้นแหละ ซึ่งผมกลับมาจากโรงเรียนมาผมก็ตามสัญญาของทุกพ่อเอ้ยทุกคน ก็อัดคลิปนี่แหละอัดคลิปอยู่ แล้วผมก็จะพาไปเล่นในทุกๆสนามของผมนะครับ
เมื่อกี้
ไม่ได้เอาจักรยานมาซะด้วยเช็ดเค ว่าจะเอาจักรยานมา ตั้งแต่แรก เดี๋ยวเราไปเอาจักรยานกัน เลย ที่นี่ไม่มีการปล้นที่นี่มีแต่ชายชาตรียังไม่ได้เอาจักรยานเลย เพิ่งปีนลงมาเสร็จจากไอ้เมื่อกี้ ไอ้อันนั้นอะ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ย ตรงนั้นนั่นนั่นนั่นเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนี่แหละ เราจะทำตามสัญญา อะไรอะมิ่ง บุกมือ รถเขาทำไม แต่เป็นที่อะไร ก็ไม่รู้ หยุดคลิป เอานะครับ แล้วก็อยู่ในมุม ของจักรยาน ที่เรียบร้อย นี่มีที่ตั้งด้วย ขับช้าๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวโดนย่าด่า อืม หนึ่งนาทีแล้วหรือไวจัง โอเคปั่นแบบช้าๆแบบสายธรรมะ ธรรมากรังสังหา พี่นาวายว้า นี่ ยิ่งหนักเลย <coughs> นั่น คลิป คลิป อืมถือเอาแบบนี้ดีกว่า ไม่หวั่น ยังไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้ อันนี้เป็น บ้านนู้น ที่นี่มีแต่ชายชาตรี อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณแล้วก็กดติดตาม ที่ด้านล่างอ่ะด้านล่างอ่ะกดติดตามด้วยเฮ้ย ผู้ติดตาม ถ้าเกิดผมมีผู้ติดตาม เยอะมากผมคงจะดีใจมากๆเลยนะครับอืม แล้วจะเอาใส่ตรงนี้ทำไม ในเมื่อที่ไม่ได้ใช้แล้ว ที่นี่ไม่มี โจรปล้นหรอก ที่นี่มีแต่ชายชาตรี อูวาอูวาอาเอโออาอูวา อูวา ผมได้ทำการปีนตรงนั้นไปที่เรียบร้อยแต่ผมจะไม่ปีนอีก อืมเดี๋ยวผมจะ เล่นบาสด้วยเออ เล่นบาสอันนี้ ชิงช้า นี่นะ อ่ะฮะ วีเออ ชิงตา ชิงตา ใครขี่รถ อืม หลังจากนี้เป็นต้นไป เอาเพชรพอดีแล้วรีบเอาเพชร โอเคเล่นสิงช้าแค่นี้พออยากเห็นผมแกล้งผมแรงไหม เออแต่ผมว่าก็ ตามสัญญา ตามบุญที่ผมสัญญากับ ท่านผู้ชมไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ให้เอาโทรศัพท์มา ผมก็จะไม่อัดนะครับผู้คนก็อดเห็นไปก่อนนะครับ ส่วน ผมอาจจะอัดนะครับ แต่บางทีอัดไม่ได้ไม่นานนะครับ นั่นแหละครับ โอเคหลังจากที่อยู่สิ่ง
มีตั้งคือรถพี่เจไหมพี่เจให้หนูขึ้น
อือฮึ เออ พี่ไม่ไปพี่จะกลับบ้าน ที่นี่ไม่มีหรอกโจรที่นี่มีแต่ชายชาตรี พี่โต มันคือพี่โต ว้า อืมอืมอืม อืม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  กินเหมือนเปรี้ยวว่ะ อืม ขอทางหน่อยครับ คีรี เออชิบ ว้าว ไม่นาน มาก อุ้ยทำไมซอยดูดีจัง เพิ่งสังเกตตรงกล้อง โอ้
เนี่ยค่ะ
แก นี่คือคลิปช่วงเล็กๆ ไม่ต้องสนใจบ้าง โอ้
แต่แม่ให้กำลังไปเอาเลย
ลายฮึย่า
อะไร
เงียบโอดฮานจีเชียนจานจี โน ชินเธอไหนน่าเดดจาชีตาซายาโดบาน้ำเฮา เห็นไหม เห็นก็บอกไม่เห็นก็ เออ เนี่ยตึ้งตึ้ง ไฟโคตรมืดเลย สว่าง สว่างพอยัง ตามใจท่านผู้ชม ประมาณนี้ หนึ่งจุดสี่ ซูมเข้าประมาณหนึ่งจุดสี่นี่แหละดีที่สุด เสียงปักคอม โอ้ย ไม่มีเสียงไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมสัญญากับท่านผู้ชมแล้วว่า ผมจะโกโนภูมิ แล้วว่าถ้าเกิดคลิปอัดไม่เต็มไม่เป็นไรนะครับผมก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ เชียวโหดฮอนชี คลิปนี้จะไม่ผมไม่เห็นผมเห็นหน้านะครับไม่เห็นเออไม่เห็นหน้านี่แหละ กดเปิด เปิด หมดเลยเปิด ใครได้กินน้ำอยู่ยินดีด้วยครับ ปงปง กินน้ำอยู่ ก้นขวดน้ำ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะจะมาเลย ดีไหมโอ้จีนขึ้นสมอง ใกล้จะหนึ่งชั่วโมงแล้ว ไว้โคตรเลย นี่ไงสี่สี่สี่ห้าสี่หก รอจนกว่าคอมจะเปิดอะ อันดับแรกจัดให้ดีก่อน ใครไม่ต้องไปสนใจด้านหลังครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนคำพูดด้วยนะครับ เออ เขาจะบอก ตอนซ้ายอาดูมาดามเฮาขอว่านาทีนะซาลาซาดาซาลาดงาดามเฮาเงียนเธอนอนที่เจียนจานทีโนเจียนเธอนาซาชีลาซาลาดงมาดามเฮาขอว่า ทีนะ คนทำที่สูงวันนี้ปะ ลองเอาอันนี้มาลอง เออเออเออ
เปิดไฟข้างไหนกันบ้านออกมายัง ครับบนนี้
ก็ เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าผมต้องมีการบ้านค้างเอาไว้อยู่แถวผมต้องไปทำก่อนนะครับบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับโอเคครับโอเคนะครับบาย
ปิดครับปิดครับ
โอ้จุ๊บ